ซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะมีแคมเปญที่สทท.เขาบอกว่าเตรียมจะเสนอบอร์ดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนออะไรออกแคมเปญเที่ยวคนละครึ่ง
ครับ
ไม่ใช่เราเที่ยวด้วยกันนะ
อ่า
ไม่ใช่คนละครึ่งนะแต่เป็นเที่ยวคนละครึ่ง
อ่า โอ้ฟังให้ดีในรัฐบาลชุดก่อน
ค่ะเขามีเราเที่ยวด้วยกันเขามีคนละครึ่งรัฐบาลชุดนี้บอกเที่ยวคนละครึ่ง
นะครับ เออ เออ อ๋อ
ซึ่งวงเงินนะคะก็คือ 5,000 ล้านค่ะจะแจกคนละ 2,000 บาทสามารถพักโรงแรมได้ 3 วัน 4 คืนนะคะเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรองแล้วก็เป็นการฟื้นความเชื่อมั่นหลังจากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมพอน้ำลดไปแล้วก็อยากจะจูงใจให้คนไปเที่ยวทางคุณชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือสทท.บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะเสนอบอร์ดททท.อนุมัติเที่ยวคนละครึ่งเพื่อฟื้นการท่องเที่ยวสำหรับเมืองไหนที่เพิ่งน้ำลดมาเนี่ยนะคะหรืออาจจะเป็นเมืองน่าเที่ยวในระยะสั้นเบื้องต้นเขาวางไว้ว่าน่าจะแจกคนหนึ่ง
ครับ
2,000 บาทให้คุณไปเข้าพักในโรงแรม
อืม
3 วัน 4 คืนซึ่งก็อาจจะเป็นการกระตุ้นรายได้ตัวเลขที่ตั้งเป้าเอาไว้น่าจะสามารถกระตุ้นได้เข้าเป้าที่ 900,000 ล้าน
ครับ
ซึ่งอย่างของเชียงใหม่ก็เป็นเมืองหนึ่งใช่ไหมคะที่เพิ่งเจอน้ำท่วมมาเขาบอกว่าวิกฤตน้ำท่วมเชียงใหม่
อ่า
10 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะเสียหายตรงๆและเสียหายทางอ้อมเนี่ยไม่ต่ำกว่า 500 ล้าน
ครับ
จากเดิมที่เคยมีรายได้ตกเดือนหนึ่ง 7,000 ล้านส่วนเชียงรายจากที่เคยมีรายได้เดือนละ 3,000 ล้านก็ได้รับผลกระทบเต็มๆลองไปฟังชัดๆจากประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
นะครับเราเองไม่สามารถกำหนดได้แต่ว่าถ้าขอได้เราขอเยอะๆสิครับอยากได้สัก 5,000 ล้านทีนี้รับรองว่าเราไม่สามารถไปบอกเขาได้ว่า ให้ซับซิไดนะท่านนั้นท่านนี้การว่าเที่ยวคนละครึ่งแขกจ่าย 3,000 คุณก็ ซับได้ 3,000 แต่ไม่เกิน 5,000 อย่างเงี้ยมันต้องหามาตรการหลังจากสอบถามผู้ประกอบการทั่วประเทศไทยแล้วเนี่ยทุกคนบอกว่าวันนี้ต้องใช้ยาอะไรเที่ยวคนละครึ่งไปเลยและจะเห็นผลแล้วก็หลังจากเราแถลงข่าววันนี้พรุ่งนี้เราประชุมบอร์ดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราจะทำหนังสือถึงประธานบอร์ดเพื่อนำต่อถึงรัฐบาลนะครับพรุ่งนี้เราประชุมตอน
ใช่ครับตอนเช้าครับ
เช้า 9 โมงเช้า
อันนี้เป็นมาตรการที่ออกมาปุ๊บกระตุ้นพร้อมใช้ทันทีทีนี้ไปดูมาตรการระยะกลางกับระยะยาวกันบ้างนะคะเสนอให้ตั้งคณะกรรมการพัฒนาสินค้าท่องเที่ยวเป็นการยกระดับความปลอดภัยยั่งยืนแล้วก็ต้องมี
อืม
storytelling น่าจะคล้ายๆกับญี่ปุ่นนะคะต้องมีเรื่องราวไปที่นั่นมันมีประวัติความเป็นมาอย่างไรอันนี้ก็เป็นความท้าทายสำคัญของการท่องเที่ยวไทยนะคะซึ่งสทท.เนี่ยประเมินด้วยว่าทั้งปีนี้ปี
อ่า ครับ
67 รายได้ท่องเที่ยวโดยรวมเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ 2.7 ถึง 2.8 ล้านล้านบาท
ครับ
มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 35.5 ถึง 36 ล้าน5แสนคน ปีหน้าล่ะตั้งเป้ารายได้น่าจะสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 3.1 ล้านล้านบาท ซึ่งถือเป็น new high จากนักท่องเที่ยว 38 ล้านถึง 40 ล้านคนค่ะ
ครับอ่ะจริงๆเราเริ่มต้นด้วยงบ 5,000 ล้านบาทน้อยไปหน่อยหรือเปล่า
น้อยไหมถ้าบอกว่าคนละ 2,000
ถ้าผมจำไม่ผิ ดสมัยรัฐบาลลุงตู่เนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นหลักหมื่นถึง 20,000 ล้าน
อืม
ถ้าแพ็กเกจในเรื่องของเที่ยวคนละครึ่ง
ค่ะ
เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนั้นมีแพ็กเกจทั้งช่วยค่าโรงแรม
ค่ะ
แล้วมีเงินให้แล้วก็ช่วยเรื่องตั๋วเครื่องบิน
ค่ะครั้งนั้นเนี่ยจะเป็นช่วยตั๋วเครื่องบิน part หนึ่งแล้วก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนช่วยค่าที่พักแต่มีคูปองให้ไปจับจ่ายร้านค้าใกล้โรงแรมในรัศมีด้วย
ใช่ ใช่แต่เรื่องนี้ต้องชมรัฐบาลชุดนี้นะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
ของที่เขาทำสำเร็จเนี่ยยอมเอามาใช้ถึงแม้จะเปลี่ยนชื่อเล็กน้อยก็ตาม
ค่ะ อืมๆๆ
นะครับแต่ประเด็นอย่างนี้ ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าทำไมโปรโมชั่นแบบนี้มันถึงสำเร็จ
ค่ะ
อารมณ์ของเที่ยวคนละครึ่งเนี่ยมันเหมือนเราซื้อของลดราคา
อืม
คือเราเที่ยว100มีคนช่วยครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับและกุศโลบายที่ออกมาเท่าที่ผมอ่านรายละเอียดเนี่ยมีอะไรน่าสนใจในเนื้อในเยอะครับเช่น เขาจะช่วยพัก4 วัน 3 คืน
อืมๆ
น้องนุ่นเชื่อไหมว่ามันต่างกันยังไง
ค่ะ
เคยมีคนทำบทวิจัยครับผมไม่รู้ว่าล่าสุดเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าพฤติกรรมยังคล้ายๆเดิมก็คือว่าคนเราที่เราจะเที่ยวในประเทศนะฮะท่านผู้ชมฮะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนกรุงเทพก็จะเที่ยวสั้นๆเช่น
อืม
ไปหัวหินไปพัทยาพักคืนเดียว
ค่ะ
นะครับไม่ค่อยมีใครไปพัก3 คืนเท่าไหร่
อืม
นะครับ คนไปต่างจังหวัดนะครับก็ชอบกลับบ้านได้ยินไหม
อา ค่ะ
สงกรานต์ปีใหม่เนี่ยส่วนใหญ่กลับบ้าน
ค่ะ
ไปเที่ยวไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าการออกกุศโลบายเนี่ย4
อืม
วัน 3 คืนเนี่ยผมว่าน่าสนใจ
อืม
อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือการโปรโมชั่นอย่างเงี้ยคือการแจกเงินอย่างเช่นเชียงใหม่เนี่ยคุณเน้นไปเลยจังหวัดอื่นสมมติจังหวัดอื่นให้
อืม
2,000 เชียงใหม่ให้
ค่ะ อืม
4,000 มันเหมือนนักท่องเที่ยวเนี่ยเอาเงินไปแจกคนท้องถิ่นเลย
อืม
คือเงินมันจะหมุนเงินมันจะหมุนและที่สำคัญครับหลายคนบอกว่าโอ้โหโปรโมชั่นอย่างนี้ทั่วโลกไม่เห็นทำกันเลยไม่จริงนะฮะล่าสุดญี่ปุ่นเพิ่งทำ
ใช่ ค่ะ
ยิ่งกว่าเราอีกขึ้นเครื่องบินฟรี
อา
เที่ยวในประเทศเนี่ยบางจังหวัด
สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเที่ยวจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งอันนี้คือญี่ปุ่นเขาให้ตั๋วฟรีไปเลย
ใช่ ให้ฟรีเลยให้ฟรีเลยครับ
นะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันเพราะว่าส่วนหนึ่งที่เป็นโจทย์อย่างตอนที่เที่ยวเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยก็คือเหมือนโรงแรมเนี่ยเขาจะไปบวกราคาเพิ่มไง
ใช่
พอคุณได้สิทธิ์จากรัฐบาลแล้วก็บวกเพิ่มอีกจากราคาปกติตรงนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่รัฐบาลต้องแก้ด้วยนะคะ
อันนี้ต้องระวัง